ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามสายลานักเรียนล้ม แอร์กัน Pcp นะครับ แต่เมื่อนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้มานำเสนอคลิป ใหม่อีกนะครับ ก็คือเมื่อนี้ผมก็มี ชุดลั่นไกนะครับ ของปืน Pcp ตัวใหม่นะครับ ที่ผมได้เฮ็ดนะครับ นี่นะครับก็เป็นชุด ลั่นไกนะครับ หรือชุดค้อนกระแทกนะครับ ในตัวนี้นะครับก็ ก็ยังพันแล้วเสร็จสมบูรณ์ครับ ได้ได้ตัวลั่นค้อนลั่นไกนะครับ เหล็กนะครับ ชุดล้างลั่นค้อนนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ ก็เป็นเหล็ก ที่ ได้หามาแล้วก็มากึ่งตามเกี่ยว กลไกแบบ ค้อนตัวนี้นะครับ ล้างค้อนตัวนี้มันจะมี มาพร้อมกันกับปืน Pcp ตัวเก่านะครับ m โฟร์ ตัวเก่าครับมาพร้อมกัน ในส่วนนี้มาจากไสนะครับ ก็คือผมได้ซื้อต่อจาก อ้ายผู้หนึ่งนะครับ ที่ เพิ่นเพิ่นก็ได้เฮ็ดคือกันแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วนะครับ ผมก็เลยขอซื้อต่อ มาเฮ็ดนะครับ ในชุดนี้นะครับ ผมรีวิวไปแล้วเมื่อวานนะครับ ก็จะมี พันท้ายนะครับ สไลด์นะครับ ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วครับ เหลือแต่พ่นสีนะครับ ในชุดพันท้าย ต่อไปนะครับก็สิเหลือ กิบมือครับ ผมก็ได้เทสเสร็จแล้ว กิบมือก็เฮ็ดมาจากเหล็กกล้อง นะครับ ที่มา เอามาวาดรูปใส่แล้วก็มาตัด แล้วก็ เฮ็ดครับให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะครับ ในทรงของ อ่า กิบมือด้ามจับของ m โฟร์ นะครับ ตกแต่งเอานะครับ เอ่อต่อไปนะครับก็เป็น กล้อง ชุด ลั่นค้อนนะครับ ไกชุดลั่นค้อนนะครับ ติดกับ อ่าล้าง ล้างเอ่อล้างค้อนนะครับล้างค้อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในล้างล้างค้อนนี่มันจะมีสปริงกับค้อนนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ได้เฮ็ด เสร็จ เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเหลือค้อนกับสปริงที่ยังหาหาอยู่นะครับ แล้วก็บ่ทันได้ซื้อนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดอ่าพันท้ายออกมาก่อนนะครับ หมุนออกนะครับ ก็เหลือแต่ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เอากิ๊บมือออก ดึงออกนะครับ เหลือแต่ตัวนี้นะครับ ในกิ๊บมือนี่ผมมันยังเป็นโล่งๆนะครับ ผมบ่ทันได้ไปเชื่อม ปิด ปิดตัว นี่ครับ ยังเป็นโล่งๆอยู่ สาระสำคัญมื้อนี้นะครับ ผมจะ อธิบายในส่วนนี้นะครับ อธิบายในเอ่อ ล้างค้อนแล้วก็ ชุดลั่นค้อนนะครับ ชุดลั่นค้อน นะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ ถอดออกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับ ก็สิสังเกตเห็น อ่า พี่น้องอ่า FC ก็สังเกตเห็นตัวน็อตตัวนี้นะครับ หกเหลี่ยมนะครับน็อตหกเหลี่ยม นะครับ ผมจับยึดไว้นะครับ ผมก็จะได้ขันออกนะครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ ในนี้นะครับก็สิเป็นอ่า ไกตัวลั่นค้อนนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเฮ็ดมาจากเหล็กกล่องนะครับ มีขนาดเอ่อเท่าๆกันนะครับ โดยทั่วไปก็สิมีขนาด อ่าความสูงของกล่องนะครับก็มีอยู่ประมาณสี่เซน สี่จุดห้าเซนนะครับ ก็สิประกอบด้วยตัวแกนอ่า แกนกระเดื่องนะครับ ตัวนี้ครับ ผมจะถอดออกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ตัวลั่นไกนะครับ ตัวลั่นค้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ เหล็ก ที่จะเป็นเดือย ขึ้นไป สำหรับ ตัวล็อกค้อนบ่ให้มัน ไหลนะครับให้มัน ลั่นนะครับ นี่นะครับ เหล็กกระเทศมาจากเหล็กเส้นนะครับเหล็กเส้นที่ มีมีลักษณะ ที่เป็นแบนๆนะครับ มี โดยทั่วไปนะครับหาซื้อได้จากร้านวัสดุก่อสร้าง นะครับ เป็นเหล็กเส้นที่มาดัดให้เป็นลูกกรงนะครับ เหล็กแบนๆนะครับ รายละเอียดนะครับการเจาะ ผมก็มีเตรียมไว้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับผมก็ได้วาด ได้ออกแบบไว้ ให้เพื่อเป็นความรู้สำหรับ พี่น้องแล้วก็ FC ที่จะนำไป ทำเองนะครับ ในตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับผมจะได้อธิบายเบิ่งนะครับในกลไกการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง ก็ จะเป็นระบบกระเดื่องนะครับในในระบบนี้ ระบบคานกระเดื่องในระบบนี้ ก็จะเป็น เข้าใจกันง่ายๆนะครับ เมื่อมันมีจุดหมุนนะครับ ตัวนี้คือจุดหมุนนะครับ ตัวนี้ ก็เมื่อเมื่อเขากดนะครับกดไกปุ๊บนะครับเมื่อเขากดไก นะครับ สังเกตจะสังเกตได้ว่านะครับเมื่อเขากดไปกดไกมามามาหาปุ๊บความสูงของหัว ไกนี่จะสูงขึ้นนะครับ ถ้ามันตั้งตั้งฉากจังซี่นะครับ มันก็จะสูงขึ้นครับถ้าเมื่อเขา ยังบ่ เอ่อยังยังไม่ได้ขึ้นค้อนนะครับยังไม่ได้ขึ้นค้อนที่ ไกมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเขาขึ้นค้อนนะครับ ขึ้นค้อนปั๊บนะครับไกนี้ก็จะถอยก็จะ ดันถือดันไปข้างหน้านะครับ แล้วตัวนี้ก็จะสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นมาสินะครับ เมื่อเขากดไกนะครับเมื่อเขากดไกก็สิ ความสูงนี่มันจะขึ้นขึ้นไปดันท้องเอ่อเอ่อล้าง ท้องล้างเงินลูกเอ่อล้างค้อนนะครับขึ้นปุ๊บ เมื่อดันขึ้นปุ๊บตัวนี้ก็ถอยลง นะครับ ลักษณะนี้นะครับ กด ถอยลง เมื่อเขาว่ากดขึ้นเมื่อเขาขึ้นค้อนก็สิตัวนี้ตัวเดือยตัวนี้นะครับก็สิ อ่า ดัก นะครับ ค้อนอยู่นะครับ มันมันก็สิ อ่า สูงขึ้นต่ำลงนะครับ เมื่อเขา เมื่อเขาเอ่อ กดนะครับ ตัวเดือยตัวนี้ก็จะถอยลงนะครับ ถอยลงมานะครับ ยกขึ้นถอยลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ท่อของรางค้อนครับ เมื่อเขากด ต่ำลง นะครับ แสดงว่าตัวตัวนี้ส่วนนี้เขาปล่อยค้อนแล้วนะครับ ครับ นะครับ ตัวอย่างไรนะครับ เข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับ อาจจะมี อ่า เจาะผิดพลาดไปนะครับ ก็คือมันเป็น ที่การที่เจาะผิดพลาดนะครับมันก็เลยมีรูนี่ขึ้นมานะครับ ก็บ่เกี่ยวกันนะครับ คือที่สำคัญก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวเดือยตัวอ่า ที่ดันค้อนไว้บ่ให้มัน พุ่งออกไปนะครับ สปริงก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ สปริงอยู่ฝั่ง ฝั่งทางนี้นะครับ ดันค้อนอยู่นะครับ เมื่อเขาถอยมาปุ๊บ เมื่อถอยมา ค้อนก็จะเหยียบนี่ปุ๊บ เจอร่องปุ๊บ มันก็จะดักไว้นะครับ เมื่อเขากด กดนะครับ กดไกมันก็มันตัวนี้ตัวนี้ก็จะสูงขึ้นเราก็จะดัน ดันเกินอ่าดันไกดัน อ่า สลักตัวนี้นะครับ ให้ต่ำลง นะครับ แล้วค้อนก็ พุ่งไปนะครับก็ง่ายๆนะครับ ครับมาสังเกตชุดนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้ประกอบขึ้นแล้วนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ก็คือเมื่อเขาพันพันจะกดไกนะครับ อ่าตัว สลักตัวนี้ก็จะได้โผล่นะครับ เมื่อเขากดไกกดนะครับ กดขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นตัว อ่าไกตัวนี้นะหัวมันจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็สูงขึ้น แล้วก็เฮ็ดให้มันดันตัวนี้ลงนะครับ ดันอ่า สลักตัวนี้ลงนะครับให้มันต่ำลง แล้วค้อนก็สิแล่นนะครับ นะครับแล่นไปตามอ่าวาล์วของเขานะครับ แล้วก็ปล่อยลมออกนะครับ เมื่อเขาดึงค้อนขึ้นมานะครับ ดึงค้อนขึ้นมานะครับ ดึงค้อนมาตัวนี้ก็สิแล่นลงนะครับ ลงลงปุ๊บ ทางนี้ก็สิสปริงดันขึ้นนะครับ เมื่อเจอล็อกนะครับ เจอ ล็อกสลักเอ่อ เจอบากที่ผมเอ่อ บากค้อนนะครับ ไปเป็นตรงตรงเกาะค้อนนะครับ เมื่อเจอปุ๊บมันมีช่องว่างขึ้นขึ้นมันก็จะดันขึ้นมานะครับ มันจะล็อกค้อนไว้บ่ให้มันแล่นนะครับ นอกจากเขากดไกนะครับ กดไก กด ปั๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะ ต่ำลงนะครับ แล้วของซิแลนนะครับกลไกง่ายๆแค่นี้นะครับบ่มีหยังยากนะครับ นี่ด้านในนะครับ มื้อนี้นะครับผิดก็ผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัย FC และก็ผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ผมก็สิพยายามพัฒนา ในการทำคลิป ขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งก็ยังบ่ทันเก่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอบคุณหลายนะ ที่ยังติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะพัฒนา มีหยังสงสัยสามารถคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมก็สิตอบให้นะครับ และผมก็คันถ้าบ่ดีคลิปบ่ดีก็สิได้ปรับปรุง ให้ให้มันดีขึ้นนะครับ นะครับ ผมก็ประกอบคืนแล้วนะครับ ประกอบคืน นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอ ท่าน ไหนที่สนใจนะครับ ในแบบที่ กลไกนะครับ ในการลั่นค้อนนะครับ ผมก็จะได้ทิม ทิม รูปนะครับ ที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับ อยู่ท้ายคลิปคือเก่านะครับ สำหรับผู้ที่เบิ่งบ่ทันนะครับ แล้วก็มองบ่ออกนะครับ ผมก็จะได้ ทิม แบบไว้ให้เบิ่งนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็ได้นำเสนอจบลงในการ สร้างกลไกนะครับ ไกกล้องชุดลั่นค้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ของปืนตัวใหม่ผมนะครับ สุดท้ายนะครับก็ ขอฝาก ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ ได้กด ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้เฮ็ดคลิปได้เฮ็ดต่อไปนะครับ และก็ขอขอบคุณ FC ที่ยังติดตามกันอยู่ถึงผมที่ผม สิ ได้ห่างเหิน เวลาการทำคลิปไปโดนเติบนะครับ ผมขอโทษนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ไป หาอุปกรณ์เพื่อที่จะมาเฮ็ด ในตัวปืน Pcp m สี่ ตัวที่สองนะครับ ก็เลยได้ห่างหายไปโดนนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ที่ยังติดตาม และก็ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับถูกใจให้กดไลค์นะครับ ชอบใจก็ให้กดติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ